สุพนัทพงพสุดเป็นนักเรียนนายร้อยเด่นดนัย ดุจฤดีเทพวงศ์เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจหญิงเหมือนดาว อดุลรัตน์สุวรรณจักราเป็นนักเรียนนายร้อยว่องไว ยานิสาจุลสิงห์เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจหญิงหมอกฟ้า ภัทรพลทองบางใบเป็นนักเรียนนายร้อยพาณิชย์ธนันอักจันเขียวเป็นนักเรียนนายร้อยกึกก้องสรันพัฒน์แก้วพิกุลเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจสุรเดช จีรวัฒน์โงนมณีเป็นนักเรียนนายร้อยหยดน้ำ
นายร้อยสอยดาวเวอร์ชั่นสอยดาวมาร้อยบาท ทุกอังคารพุธ แปด พฤษภาคมนี้ที่ช่องห้า สองทุ่มยี่สิบ